สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับ หลังจากทำธุระเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 26 เดือน 3 พ.ศ. 2568 สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ เฮาก็มาสรุปแนวทางกันวันที่ 26 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับ เซียนขอนแก่นขออนุญาตปิดผ้าม่านก่อนนะพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพาไปสรุปแนวทางวันที่นะครับ สรุปแนวทางวันที่ 20 วันที่ 26 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้อง ยายนางลาวมีฮอดเปลนอนอยู่กลางบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ยายนางลาวติดเปลนอนอยู่กลางบ้าน เดี๋ยวถอดปลั๊กไฟกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ วันที่ 26 นะครับ เซียนขอนแก่นกะสิขอสรุปแนวทางกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับ แล้วเซียนขอนแก่นสิพาไปนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางสรุปแนวทางกันครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวพี่น้องพาเข้ามาเบิ่งแนวทางกันก่อนครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง สำหรับวันที่นะครับ 20 เดี๋ยวปิดประตูห้องไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ มาเบิ่งสรุปผลกัน วันที่ 26 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ เด่นวิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดเด้อพี่น้องเด้อ 7 กับ 6 นะครับ เซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูด 7 นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด 7 กับวิ่งรูด 6 ได้คือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับพี่น้อง สรุปวันที่ 26 นะครับน้อง วิ่งรูด 7 จับคู่ชุดเด่นก็คือ 6 7 6 1 ชุดเบิ้ลก็คือ 7766 นะครับน้อง 7766 นะครับ วิ่งรูด 7 จับคู่จอนี้ไปที่ 79 70 72 73 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 6 จับคู่จอนี้ไปที่ 69 60 62 แล้วก็ตามมาด้วย 63 นะครับ เน้นที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายเน้นๆนะพี่น้องเด้อ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายเน้นๆนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับพี่น้อง 7161 กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ 7161 กันทุนไว้ครับพี่น้องครับ สำหรับเลขกำลังวัน 1248 สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 1 2 4 1 2 1 4 1 8 2 4 2 8 แล้วก็ 48 นะครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตากแดดเบิดมื้อครับพี่น้อง ไปธุระนะครับพี่น้องครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับ ก็สามารถนำมาวิ่งกันกับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้อง วิ่งรูด 7 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 71 72 74 แล้วก็ 78 นะครับ 71 72 74 แล้วก็ 78 นะครับพี่น้องเด้อ ตัวกันก็คือ 74 กับ 78 ส่วน 72 กับ 71 กับ 72 นะครับ เซียนขอนแก่นจับคู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผิวดำหมดแล้วครับพี่น้อง คนยังขาว <laughs> คนยังขาวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ เรามาเบิ่งกันนะครับ งบน้อยนะครับพี่น้อง งบน้อยนะครับ เซียนขอนแก่นบ่ได้เอาขาตั้งมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยลำบากจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ เลยลำบากจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นบ่ได้เอาที่ตั้งโทรศัพท์มาเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนะครับ เลขเด่นวิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับ ตัวประกบก็คือ 2 กับ 9 จับคู่ 72 79 62 69 นะครับ เซียนขอนแก่นเน้นไปที่ 62 กับ 72 นะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง เห็นบ่ นะครับ สำหรับลาวสตาร์นะครับพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีบนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นเอาไปเบิ่งชัดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์นะครับ 889 ล่าง 06 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 0 ล่างนะครับ วิ่ง 6 ล่างนะครับ จับคู่ไปที่ 60 เน้นๆ นะครับ มา 06 ครับ สำหรับลาวสตาร์ก็ได้เฮคือเก่าครับ ดีใจนำเอฟซีทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ เฉพาะกิจนะครับ บน 815 ล่าง 94 นะครับ 815 ล่าง 94 หลุดเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นครับพี่น้อง มาตามกันต่อครับสำหรับนอยรอบพิเศษบน 166 ล่าง 67 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 6 นะครับ บนนะครับมาทั้ง 2 ตัวเด้อพี่น้องเด้อเบิ้ล66 นะครับพี่น้อง ส่วนล่างก็มาที่วิ่ง 6 กับ 7 นะครับพี่น้องไผวิ่ง 6 ก็ได้เฮครับผู้ใดวิ่ง 7 ก็ได้เฮครับล่าง แต่ถ้าจับคู่นะครับพี่น้อง 6 7 1 ชุด 67 นะครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าดิ่งบนล่างนะครับพี่น้อง 2 ดิ่งนะครับพี่น้องเด้อ2ดิ่งสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาดูกันต่อครับสำหรับนอยรอบ ปกติบน 518 นะครับล่าง 50 นะครับ 518 ล่าง 50 นะครับนอยรอบพิเศษนอยรอบปกตินะครับ แนวทางของเซียนก่อนมาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกัน 18 นะครับตรงๆนะครับดีใจนะ FC ทางช่องเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันต่อครับ VIP นะครับบน 995 ล่าง 22 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้หลุดครับพี่น้อง หลุด มาดูกันต่อนะครับปิดท้ายรายการด้วยลาวพัฒนานะครับพี่น้องลาวพัฒนาเรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกับเราพิลินพันกันแล้วพี่น้องครับจันทร์พุธศุกร์นะครับเรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับมาเบิ่งครับลาวพัฒนาบน 6 2 6 ล่าง 1 6 นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 6 บนมาทั้งหลักหน่วยและก็หลักร้อยนะครับพี่น้องลาวพัฒนา 6 มาทั้งหลักหน่วยและหลักร้อยนะครับจับคู่นะครับจอนี้เน้นไปที่ 62 นะครับพี่น้องมา 26 นะครับพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาบนนะครับส่วนล่างนะครับล่างก็มาที่วิ่ง 6 ล่างเหมือนกันครับพี่น้องวิ่ง 6 ล่างนะครับจับคู่นะครับ 61 นะครับพี่น้องมา 16 นะครับพี่น้องมา 16สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงบหน่อยนะครับพี่น้อง 62 นะครับจับคู่เซียนขอนแก่นนี้นะไปที่ 27 กับ6ที่ 72 กับ 62 นะครับพี่น้องมา 62 นะครับลาวพัฒนามาที่ 62 ตรง มาที่ 62 นะครับเซียนขอนแก่น 62 เน้นๆแต่มาเอา 26 นะครับพี่น้อง ก็ดีใจนะที่ตั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นนะครับ เมื่อสิสั้นจักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องเพราะว่า บ่ได้เอาขาตั้ง กล้องมาครับต้องขอโทษ FC ทางช่องพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC นะครับพี่น้องเด้อ อาจสิฉุกละหุกจักหน้อยนะครับพี่น้องเพราะว่าเซียนขอนแก่นเดินทางมารับปริญญาลูกสาวตั้งแต่ วันที่ 25 นะครับพี่น้อง ก็รับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บางคนก็ว่าเอ๊ะเซียนขอนแก่นคือบอกเคยเห็นเบาถึงครอบครัวนะครับก็บ่ได้เว้านะครับพี่น้องเนาะบ่ได้เว้าครับแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันที่ ดีนะครับ วันที่ 25 นะครับเซียนขอนแก่นก็ดีใจนำลูกสาวนะครับพี่น้องที่สามารถเรียนจบนะครับ เพิ่นจบวิศวะเด้อพี่น้องเด้อ ปิโตรเลียมนะครับ เทคโนโลยีปิโตรเลียมนะครับพี่น้อง และธรณีนะครับพี่น้อง เทคโนโลยีปิโตรเลียมและธรณีสักอย่างนะครับพี่น้อง วิศวะเด้อพี่น้องเด้อ จบวิศวะ ลูกสาวนะครับพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันต่อครับ ก็เลยบ่ได้เครื่องมือมาครบปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะครับ FC ทางช่องก็คงสิให้อภัยกันครับพี่น้อง มือเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เกายุงกัดนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ เซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ 26 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับ ลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้องเนาะ เฮามาตามกันต่อ สำหรับแนวทางวันที่ 27 นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็สิขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ คงสิรู้กันดีแล้วล่ะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สำหรับ FC ใหม่นะครับ ก็คงยังบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเด่นในตรงไหน ก็เบิ่งให้จบคลิป ฟังให้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เด่นวิ่งรูด 5 กับ 4 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 5 นะครับ บ่มักวิ่งรูด 5 ครับ ไปวิ่งรูด 4 ครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นก็ขออนุญาต เดี๋ยวนะครับ มันสิเปื้อนนะครับพี่น้อง น้ำหมึกมีเคมีเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่นะครับ 5 4 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 55 44 นะครับพี่น้อง เบิ้ลก็คือ 55 44 นะครับ วิ่งรูด 5 จับคู่ เจาะเน้นๆ ไปที่ 57 58 50 พี่น้องครับ กระดุกกระดิกอยู่บ่ได้นั่นแหละครับพี่น้อง ตามมาด้วยลมแฮงครับพี่น้อง พัดลม เดี๋ยวเซียนขอนแก่นขออนุญาตปิดพัดลมก่อนนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตปิดพัดลมก่อนเด้อครับเด้อ ปิดพัดลมแล้วครับพี่น้อง FC ทางช่องนะครับ FC ครับ เบิ่งและแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 50 51 นะครับ มาเบิ่งนะครับ วิ่งรูด 4 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 47 48 4 โอ้ย น้องเอ้ย 40 แล้วก็ตามมาด้วย 41 41 นะครับ นะพี่น้องครับ เน้นที่ 4 คู่หน้านะครับพี่น้องเด้อ เน้นที่ 4 คู่หน้าเน้นๆ แล้วก็ 4 คู่ท้าย เน้นๆ นะครับพี่น้อง ส่วนตรงกลางครับพี่น้อง ตรงกลาง 59 49 กันทุนไว้ครับพี่น้อง กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาออกอีกก่อนพี่น้องเนาะ มันลายตาครับ อ่ะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับ แคปเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง 1368 สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 13 16 18 36 38 แล้วก็ 68 นะครับ อ่ะ วิ่งรูด 5 กับ 4 สามารถจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 51 53 56 58 นะครับ 51 53 56 58 นะครับ ตัวกันก็คือ 53 กับ 56 ด้วยพี่น้องเด้อ ส่วน 51 58 เซียนขอนแก่นจับคู่แล้วพี่น้องครับ มาเบิงวิ่งรูด 4 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 41 43 46 48 นะครับ 41 43 46 48 ตัวกันก็คือ 43 แล้วก็ 46 นะครับพี่น้อง ส่วน 41 48 เซียนขอนแก่นจับคู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มาเบิ่งงบน้อยครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับ ที่มีเงินงบ มีงบน้อยนะครับพี่น้อง กลับมาเบิ่งกันครับพี่น้อง งบน้อยนะครับ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 27 ก็คือ 5 กับ 4 นะครับ ตัวประกบ 5 กับ 8 นะครับพี่น้อง ตัวประกบ 5 กับ 8 นะครับ จับคู่ 55 58 45 48 นะครับ สำหรับเซียนขอนแก่นนะครับ เน้นให้ไปที่ 58 กับ 48 เด้อพี่น้องเด้อ มักส่วนตัวครับ 58 กับ 48 นะครับ เน้นให้ครับ FC ทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นนะครับ ก็นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า สำหรับแนวทางของหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สำหรับเซียนขอนแก่นนะครับ กะสิพยายามคัดสรรนะครับ ตัวเลขดีๆ เด็ดๆ มาให้กับ FC ทางช่องนะครับ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี มีแต่ความสุข เงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นกะสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ